เอาละค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะอ่าเราก็มาถึงวิธีการแก้ไขปัญหารักด้วยไพ่ยิปซีนะคะคราวนี้เราก็มาถึงไพ่แปดเหรียญกันนะคะวิธีการแก้ไขปัญหารักด้วยไพ่ยิปซีในกรณีน้องๆคนไหนนะคะที่ได้ไพ่แปดเหรียญแล้วอยากรู้ว่าเออเราจะแก้ไขปัญหารักยังไงดีนะคะก็ต้องบอกว่าอ๋อพี่ขอโทษค่ะพี่ลืมไปว่าเอกสารที่ใช้ประกอบในการอธิบายนะคะก็เป็นไพ่ Rider Waite นะคะแต่เป็นชุด Smith Waite Tarot Deck นะคะก็เป็น Sentinel Edition นะคะสำนักพิมพ์สำนักพิมพ์เอ่อสำนักพิมพ์ ยู เอส Game เห็นลายแบบนี้นะคะก็ให้รู้ว่าเป็น ยู เอส Game นะคะโอเคค่ะเราก็มาต่อกันคราวที่แล้วเราพูดไปแล้วเจ็ดเหรียญอันนี้เราก็มาต่อแปดเหรียญก็คือว่าถ้าเกิดว่าท่านใดก็แล้วแต่นะคะได้ไพ่แปดเหรียญได้ไพ่แปดเหรียญถามว่าวิธีการแก้ไขปัญหารักด้วยไพ่ยิปซีเวลาได้ไพ่แปดเหรียญนี่จะต้องทำยังไงในกรณีคนโสดนะคะถ้าเกิดว่าได้ไพ่แปดเหรียญเนี่ยพี่ก็ต้องบอกเลยว่าเออมันเป็นช่วงระยะเวลาจริงๆแล้วเวลาคนได้ไพ่แปดเหรียญนะไม่ค่อยน่าเกิดปัญหาเป็นเพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาแปดเหรียญเนี่ยเราจะเป็นในลักษณะตรงที่ว่าเวลาเรารู้สึกว่าเราชอบใครเราทุ่มเทแล้วมันจีบง่ายจีบไวเพียงแต่ว่าไพ่ใบเนี้ยมันจะเป็นไพ่ตัดหน้าในลักษณะตรงที่ว่าเวลาคุณเจอเนี่ยคุณจะเจอจากการทำงานนะดังนั้นน่ะมันเป็นช่วงระยะเวลาที่เราจะมุ่งมั่นทุ่มเทเต็มที่ในการทำงานแล้วเราก็ได้เจอคนคนนั้นถามบอกว่าเรางั้นต้องทำไงอะคะบางคนบอกต้องทำไงครับต้องทำไงคะก็คือหมายถึงว่าเวลาได้ไพ่ใบนี้เราถามเรื่องความรักว่าทำยังไงจะมีแฟนลุยเลยค่ะลุยอะไรอย่าเพิ่งลุยจีบลุยทำมาหากินก่อนลุยให้เต็มที่คือไม่ต้องถึงขั้นแบบว่าอุ๊ยรวยมีเงินเก็บหลายล้านไม่ต้องคือลุยทำงานเต็มที่เราบ้างานช่วงเราทำงานแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครก็แล้วแต่มีงานอดิเรกเขาเรียกง่ายแบบใช้ชีวิตให้เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรืองานอดิเรกนะคะเราทุ่มเททำเต็มที่แล้วมันก็มีแนวโน้มด้วยว่าเราจะเจอช่วงในระหว่างเราทำงานหรือเราทำงานอดิเรกของเราเนี่ยแหละคือดังนั้นนะคะเวลาได้ไพ่ใบนี้ต้องทุ่มเทตั้งใจทำงานเต็มที่นะคะเดี๋ยวน้องเองก็จะแบบมีโอกาสพบรักด้วยโดยบังเอิญเหมือนกันนะคะทีนี้ถ้าเกิดในคนที่แต่งงานแล้วหรือว่ามีแฟนแล้วนะคะถามว่าได้ไพ่แปดเหรียญนี้ทำยังไงดีล่ะถ้าในคนที่ได้ไพ่แปดเหรียญนะคะในคนที่แต่งงานแล้วหรือมีแฟนแล้วแล้วปรากฏว่ามีปัญหาถ้าเกิดว่ามีปัญหาบางคนบอกอ่ะมันเป็นไพ่เงินหยิบเงินให้เลยหยิบบัตรเครดิตให้เลยใช่ไหมคือมันก็ถ้าได้อย่างนั้นก็ดีหลายๆคนก็อาจจะชอบใช่ไหมคะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของการศึกษามันไม่ได้หมายความว่าน้องแบบเอ่อจะง้อแฟนด้วยการที่ว่าไปเรียนต่อไม่ใช่ค่ะแต่มันหมายถึงว่าเราเองอ่ะเราต้องแบบค่อยๆเรียกง่ายใช้เวลาเนี้ยในการศึกษาดูแฟนเราใหม่อีกนิดนึงว่าเอ๊ะเขาชอบอะไรนะเขาชอบอะเขาชอบอะไรชอบคุยกับเพื่อนคนไหน ชอบกินอะไร อะไรเงี้ย เหมือนกับว่าแต่ก่อนเราเป็นแฟนกันเนี่ย เราอาจจะแบบรู้หรอก แต่บางทีเราก็ไม่ได้รู้ในดีเทลมาก ในบางคนเป็นแฟนกันน่ะ ในบางคนถามว่าแฟนชอบกินขนมอะไร ในบางคนยังไม่รู้เลยนะ คือพี่อะเคยนะ ได้ไพ่ใบเนี้ย คือลูกค้าหยิบได้ไพ่ใบเนี้ย แล้วทีนี้ก็ต้องง้อคืนดี ทีนี้ เอ่อ พี่ก็เลยถามบอกว่า รู้ไหมคะว่าแฟนตัวเองชอบสีอะไร ไม่รู้ แฟนชอบกินขนมอะไร ไม่รู้ เพื่อนสนิทเขาชื่ออะไร ไม่รู้ คุย ตอนนี้ก็เลยบอกว่างานยากละ คือต้องค่อยๆศึกษานะ ต้องค่อยๆดูว่าแฟนตัวเองเนี่ย สนิทกับเพื่อนคนไหน เขาชอบกินขนมอะไร ไลฟ์สไตล์เขาเป็นอะไร เขาชอบไปไหน คือแบบต้องศึกษาใหม่นะคะ ทีนี้เนี่ยบางคนบอกคล้ายกับเจ็ดเหรียญเมื่อกี้ละสิ ไม่คล้าย ในเจ็ดเหรียญนี่คือถ้าแค่ แค่ทำตัวเป็นเพื่อน แล้วก็ใจเย็นจีบๆไป อันนี้นี่คือพอรู้แล้วเนี่ย เราต้องตีวงรอบนะคะ เขาชอบเพื่อนใคร เราต้องสนิทกับเพื่อนเขาด้วย เราต้องรู้ด้วยว่าแฟนเราชอบอะไร เขามีงานอดิเรก ฮ็อบบี้ที่ไหน คือมีแนวโน้มไปในทิศทางเดียวกันอะไรเดียวกันนี้จะยิ่งทำให้แก้ปัญหาได้ไว นั่นก็คือหมายถึงว่า เราเองอ่ะอาจจะต้องแบบ ศึกษาแฟนเรานิดนึงว่าแฟนเราเนี่ยเขาชอบอะไรสนใจอะไร ทำให้เขารู้ว่าแม้แต่เรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็ไม่ได้พลาด เราสนใจเราใส่ใจเราแคร์เขานะ คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราจะคืนดีง่าย แต่ถ้าในคนไม่รู้อะไรเลยแล้วพร่ำแต่ว่าขอโทษเนี่ย จะไม่ได้ช่วยอะไร ไพ่ใบนี้นะคะ พฤติกรรมสำคัญสำคัญกว่าคำพูด ดังนั้นเนี่ยเราต้องทำให้แฟนเราที่กำลังโกรธเราอยู่ สามีเราหรือภรรยาเราที่กำลังโกรธเราอยู่เนี่ย ทำให้เขารู้ว่าเราน่ะใส่ใจเขาจริง เรื่องอะไรต่างๆเกี่ยวกับตัวเขาเราทราบนะคะ และเราก็ค่อยๆแบบทำให้เห็นว่าเราจริงจัง เราตั้งใจจริงที่จะคืนดี ของมันอาจจะใช้เวลาหน่อย แต่ก็ยังสามารถคืนดีได้นะคะ โดยทำให้เห็นว่าเราตั้งใจจริงนะคะ อาจจะซื้อขนมที่ชอบมาแรกๆไม่รับก็ไม่เป็นไร เอาไปเจอเพื่อน อาจจะฝากเพื่อนสนิทเข้ามาว่าเนี่ยแบบเออมีขนมเอามาให้นะ คือ ต้องบอกเลยว่ามันอาจจะใช้ระยะเวลานิดนึง แต่ถ้าเกิดเราทำให้เห็นว่าเราตั้งใจจริง เราศึกษาแฟนเราเหมือนเป็นโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่ง เราเฝ้ามอง เราดูว่าเขาสนใจอะไร เขาชอบอะไร เราต้องเฝ้าคอยจังหวะนะคะ เฝ้าคอยจังหวะว่าช่วงไหนที่เราจะเข้าไปหาเขาได้ ไปคุยได้ ดูทิศทางลมอะไรนิดนึง คือบางคนบอกนานน่ะ ถ้าเกิดในกรณีเราผิดนะ เราก็ต้องยอม นานก็ต้องยอม ถามตัวเองว่า คนคนนี้สำคัญไหม เราอยากได้กลับไหม แต่ถ้าเราคิดว่าแบบว่าไม่เอาอะ ปล่อยมันตามใจ โอเค ถ้าปล่อยก็ปล่อย แต่ถ้าเกิดคิดว่า เอ้ย ชีวิตเรา เราดูในอนาคตระยะยาวแล้วเราขาดคนคนนี้ไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นเราต้องตั้งใจจริงนะคะ ในเรื่องของการง้อ ไอ้ประเภทง้อไปกระแนะกระแหนไปพูดจาด่าว่าไป อันนี้ก็คืนดียาก เราต้องทำให้เห็นว่าเราตั้งใจจริง ทำเราต้องตั้งใจจริงแล้วก็เฝ้าดูตลอดเวลาให้คิดง่ายๆเหมือนเราเล่นหุ้นน่ะไพ่ใบนี้มันแปลว่าหุ้นใช่ไหมเหมือนกับเวลาเราเล่นหุ้นน่ะเราก็ต้องเฝ้าดูใช่ไหมว่าเราจะเทรดช่วงไหนนั่นแหละคล้ายกันเราก็ต้องไปศึกษาปุ่มหลังด้วยว่าเขามีอะไรยังไงให้คิดว่าแฟนเราเป็นหุ้นตัวใดตัวหนึ่งที่เราจะช้อนซื้อก็ได้ค่ะเราก็ต้องไปศึกษาประวัติศึกษาปุ่มหลังนิดนึงนะคะแล้วก็ดูกันว่าจะช้อนซื้อได้ช่วงไหนแบบนั้นเลยค่ะให้คิดง่ายๆถ้าบางคนนึกไม่ออกบางคนบอกจำไม่ได้เลยไพ่ใบนี้พี่กระติ๊บพูดยาวมากเลยวิธีการแก้ไขปัญหารักเนี่ยเอาง่ายๆให้คิดว่าแฟนตัวเองคนที่เราจะง้อนะเขาเป็นหุ้นกันแล้วกันเราก็ไปนั่งเฝ้าดูศึกษาประวัติปูมหลังจะง้อตอนไหนจะเทรดซื้อช่วงไหนอ่ะเราก็ว่ากันไปแบบนั้นนะคะ แล้วบางคนก็บอกอ้าว แล้วโบรกเกอร์ล่ะโบรกเกอร์เป็นใครโบรกเกอร์ก็เป็นเพื่อนสนิทเขาไงจำง่ายๆแบบนี้นะคะน้องๆจะได้ได้ trick ไปนะคะเอาละค่ะก็จบแล้วนะคะถ้าเกิดน้องๆคนไหนนะคะชอบคลิปนะคะที่เกี่ยวกับการเรียนรู้ไพ่ยิปซีด้วยตนเองการเรียนรู้เรียนรู้ไพ่ยิปซีแบบออนไลน์นะคะก็ถ้าเกิดชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม kratibnoi trendytarot นะคะกดกระดิ่งได้ด้วยก็ดีนะคะจะได้ไม่พลาดเวลามีอะไรใหม่ๆออกมาให้น้องๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ